ต้อง18อันนี้ผมว่า7นี่ตำนี้ไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าตำนี้แล้วมันบ่นี่
ตำนี้แล้ว เดี๋ยว
ไปเบิ่ง
เอา ไปเริ่มดีเลย วิธีรับกะ
อืม
ไปละ
อันนี้เขาตำนี้ไปแล้วมันบ่นี่
แต่ว่า บ่ได้เพิ่นเฮ็ดหยังโยมหัวหน้าเพิ่น เอาละกะตรงนี้
โอเค
นี่ เวลาเอารับกะเอาตอน18เลยดีกว่า
อืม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 
เขาก็ไป อ่านมึงดู
อืมได้รับมอบหน้าที่ตรวจสอบผัดกลางวันนายโน่นนี่นั่น ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆพร้อมใช้งานเป็นการปกติอ๋อ
นี่ก็พ่อ
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มอันนี้คือเริ่มแรงงานปฏิบัติงานแต่ละจุด
อ่าเริ่ม2 ทุ่ม
2 ทุ่มต้องเป็นรักบางที่
ไปตรวจอ่า อ่าอ่า
4 ทุ่ม
อ่า
เที่ยงคืน
อ่า
ตี 2ตี 4เลย
สรุปอ๋อ
สุดท้ายคือสุด
โอเค
สรุป
โอเค ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการกับผมนายระวีโอเค อันนี้ถือเขาตำนี้ไว้แล้วมันบ่ หรือจังได
งานแล้ว
อืมนายระวีนายระวียอมเพิ่นสุหมองเลย
ทุกคนนะไปอยู่จุดใดบ่ถึงว่าเถิกตำนี้ทุกคน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันเริ่ม20จังได๋
มีซีรีส์เลย <laughs> บ่แม่นเลยเนาะ
นี่ก็เริ่ม20
อืมอืม
มันสิ20ได้จังได๋รับผิดชอบแต่8โมงแต่18นาฬิกา
เออ 18ฮอด06โอ้หมด06กับ06ตัวเนาะแม่นบ่ แม่นเอออันนี้ถูกอยู่
นี่เลย
อืม
ที่เขารับผิดชอบเป็น นี่18
อืม
รับหน้าที่รับมอบ
อืมนายทองลีบ่อ๋อ
อ๋อบ่ต้องลงชื่อก็ได้บ่เฮาลงชื่อนี่แล้ว
อาๆ
ได้รับมอบหน้าที่จากผัด
กลางวัน
กลางวัน
อืมๆ
กลางวันไปล่ะนายนั่นนายนี่
ๆอาๆๆ
ตรวจสอบเอกสารพร้อมใช้งานเป็นการปกติ
อา อาโอเค อันนี้คือถูกต้อง โอเคครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมจะลงไปหาเลา จักหน่อยจั่งลง เอาสิไปหากาแฟมากินให้พ่อใหญ่นงนุชเลิกก่อน ให้พ่อใหญ่นงนุชเลิกก่อน อือๆเอาให้เบิดนะ
แต่ก็มั่วกันเนี่ย
<laughs> มั่วกันนี่บัด ว่าท่านกินยาหลังอาหารอยู่ ลืมข้าวตัว โดนแล้วไหม ต้องกินยาหลังอาหารว่า ยาหลังอาหาร ต้องเจ้ามีบ่ยาแบบนี้หรือบ่มีหรือมีคือกัน
หลายคนนี้
<laughs> ยังเป็นโดนยังจะกินยาหลายบ่ แย่อยู่ เนาะ มันสิโดนมันสิละหน่อยลงยาแม่น ยังโดนยังหลายขึ้นมันก็บ่แม่นล่ะเด้